สวัสดีนะครับผมโอ๊ตท่าอิฐครับแล้วพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับช่วง บันทึกเกมเซียนหนูทองนั่นเองนะครับผมและในรอบนี้ครับผมโอ้โหนะฮะจะเป็นใครไปไม่ได้ครับสำหรับ ท่านอาจารย์หนูทองนะครับผม พบกับ ท่านอาจารย์เซียนป่องฮะโอ้โหมาอีกแล้วครับคู่นี้นะฮะโอ้โหนะครับต้องบอกเลยนะครับผมว่าดูเดือดจริงๆครับและรอบนี้ครับเป็นในศึกขุนทองคำครั้งที่4ครับ รอบที่แล้วเราพบกันมาแล้วนะครับสำหรับขุนทองคำครั้งที่3ครับแน่นอนว่าขุนทองคำครั้งที่4เนี่ยต้องเดือดกว่าเดิมแน่นอนครับนะฮะ เพราะนั้นนะครับผมเดี๋ยวเรารีบไปดูเกมกันเลยดีกว่านะครับผมรอบนี้นะครับเป็นรอบที่เซียนหนูทองเนี่ยอยู่ฝั่งสีแดงครับแล้วเซียนป่องเนี่ยเป็นฝั่งสีขาวครับผม แล้วครับตอนนี้เซียนป่องครับเปิดโคนขึ้นมาครับผมแล้วก็เซียนหนูทองก็เปิดเม็ดครับ ตอนนี้น่าจะเปิดคล้ายๆกันนะครับเนี่ยฮะแล้วเปิดเป็นในลักษณะ เซียนป่องเนี่ยจะ นิยมขวาอยู่แล้วเนาะนะครับเพราะนั้นเนี่ยจะเปิดเจาะจงนิดหนึ่งนะครับก็จะขึ้นเบี้ยเลยนะครับผมแล้วเนี่ยฮะรับด้วย เบี้ยตัวนี้ครับนะฮะแล้วก็เบี้ยคู่ขึ้นมาครับแล้วก็เดินม้าฮะตอนนี้เซตทรงกันอยู่ครับแล้วเปิดเหมือนกันครับ เรียกได้ว่าน่าจะเป็นในส่วนของม้าขวานะครับปะทะกันแล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเกิดรูปขบวนยังไงแปรขบวนยังไงนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเซียนหนูทองเดินทีหลังครับมาเป็นฝั่งสีแดงนั่นเองนะครับผมนะครับตอนนี้ใกล้เต็มรูปแล้วฮะ แล้วแน่นอนครับเนี่ยฮะ ม้าโยงขวาครับบรรลือโลกครับนะฮะเนี่ยครับสมัยก่อนนะครับผมยุคขุนทองคำเนี่ยจะเดินกันในลักษณะนี้เลยนะครับ นะครับแล้วเปิดมาแล้วฮะนี่คือรูปแปรขบวนครับ ของฝั่งท่านอาจารย์ป่องนะฮะ รูปนี้ก็เรียกได้ว่าเป็น เบี้ยบ่อพางครับเบี้ยบ่อพางนั่นเองนะฮะก็คือได้แปรขบวนเร็วครับ โดยที่ขุนยังไม่ต้องขึ้นฮะสามารถแปรขบวนได้เลยครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเล่นกัน เป็นลักษณะไหนนะครับสำหรับทรงนี้ เซียนทองแทงเลยฮะจะบ่อพางบ่อไม่พลางนะครับผมแทงตามที่ให้แทงเลยนะครับว่าเซียนหนูทองก็แทงเลยนะครับผมแล้วแน่นอนว่าเซียนป่องก็มีล็อกมีแต้มอยู่เช่นกันนะครับก็ส่งเบี้ยขึ้นมาไล่ม้าในตำแหน่งนี้ครับ ก็กินตัดออกนอกในครับเกิดแท่นครับในตำแหน่งนี้ฮะที่ผมวงไว้นี่เลยนะครับผมและแน่นอนว่าต้องขยับม้าก่อนครับทางเซียนหนูทองฮะ นี่ครับผมขยับม้ามาจับนะครับผมตัวนี้ขาดอยู่นะฮะตัวนี้ขาดอยู่ว่าไงครับเซียนป่องบอกงั้นเอาโคนเข้าแท่นมาครับผูกเบี้ยไว้เลยครับผมทำให้ม้าตัวนี้เนี่ย ยังต้องม้วนตัวอยู่ข้างล่างก่อนนะครับก็ลำบากนิดนึงนะครับผมแล้วก็เซียนป่องเนี่ยจะได้ในเรื่องของความสูงได้มีแท่นนะครับโครงสร้างนี้เนาะสำหรับตัวการเล่น เบี้ยบ่อพรางนั่นเองนะครับแต่ว่าก็คือต้องยอมเสียตัวเม็ดด้วยนั่นเองนะครับถึงจะเล่นเป็นทรงนี้ได้นะครับผมก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับเนี่ยฮะ ก็เซียนหนูทองก็กินครับได้เม็ดมาแล้วนะครับ1ตัวครับแต่โครงสร้างแน่นอนว่าชัดเจนครับในเรื่องของโครงสร้างเนี่ยให้ทางอาจารย์เซียนป่องครับ แล้วม้วนครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะม้าจะเตี้ยครับจะต้องค่อยๆม้วนไป แล้วก็ขึ้นขุนมาเช่นกันครับสำหรับเซียนป่องครับแล้วเรือมาครับ เรือมาในตำแหน่งนี้คุ้นๆไหมฮะ ตำแหน่งนี้ม้าโยงขวาเนี่ยก็จะมีการโยกเรือมาในตำแหน่งนี้บ่อยครับ มาเรื่องของตัวเบี้ยตัวนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็เอาไว้โจมตีในอนาคตนะครับผมตรงนี้ด้วยนั่นเองนะฮะ แล้วมาแล้วครับส่งเบี้ยขึ้นมาแล้วโอ้โหแล้วเบี้ยตัวนี้อันตรายนิดนึงครับ เพราะว่าเบี้ยตัวนี้สัมพันธ์กันมากนะครับตัวนี้พร้อมหงายครับนะฮะก็ต้องระวังนิดนึงครับอนาคตก็น่าจะมีแปรขบวนแบบประมาณนี้นะฮะ ทำให้โยกลงเลยครับโอ้โหนะฮะเป็นไงครับ การที่โยกเม็ดลงในตำแหน่งนี้เนี่ยข้อแรกเลยคือจะไม่โดนส่งเบี้ยตัวนี้นะฮะ คือโดนอาจจะโดนแหละฮะโดนส่งเบี้ยได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จะไม่ได้สูญเสียเม็ดนะครับผมแล้วก็เม็ดเนี่ยลงมานะฮะอย่างที่บอกครับถ้ามีการลอยมีอะไรเนี่ยตัวนี้ก็จะมารับเบี้ยหงายตัวนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็อนาคตเนี่ยโยกม้าขึ้นไปยืนสูงตรงนี้ได้อีกเช่นกันครับนะฮะถอนเม็ดตำแหน่งนี้ก็ถือว่าดูดีเลยนะครับผมสำหรับ เซียนหนูทองนะฮะ แล้วเนี่ยครับมาแล้วฮะ นะครับผม ตามคำสั่งมาเลยนะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าตามตำแหน่งมาเลยนะฮะ นะครับเพื่อที่จะเตรียมส่งแล้วก็มาลุมด้วยนะครับผมแล้วก็ส่งตัวนี้ได้อีกครับโอ้โหหลากหลายฮะในตำแหน่งแบบนี้ครับ ลุมตัวนี้ได้นี่ตัวนี้พร้อมไปหงายอีกแล้วครับถ้าลุมสองตัวนี้ได้นะฮะ ทำไงครับแบบนี้นี่ครับ ตัดสินใจใช้โคนผูกไปเลยครับ ในตำแหน่งเนี้ย คือเรียกได้ว่าแบบท้าให้แทงเลยว่างั้นเถอะนะครับผมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยม้าก็ขาดอยู่ฮะ แทงลงมาอาจจะมีการกินเปิดมีอะไรได้อยู่นะครับก็จะเป็นจังหวะที่ยังแทงไม่ดีครับสำหรับเซียนป่องนะเลยต้องเอาเรือมาผูกม้าไว้ก่อนครับ แล้วนี่ครับโยกกลับมาครับนะฮะเพราะว่าตรงนี้ผูกไว้แล้วนะครับรู้สึกเรือจะ ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับผมก็ถอนโคนลงมาครับทีนี้แทงได้ฮะ แต่ว่าถ้าแทงลงมาเนี่ยก็มีบ่อมีหลุมนะครับผมให้ทำให้เซียนหนูทองนะครับได้โต้เหมือนกันนะครับแล้วก็อาจจะมีในตำแหน่งที่เรียกได้ว่าเอาโคนแทงขึ้นไปได้ด้วยครับ จะเล่นหรือเปล่าครับในตำแหน่งเนี้ยเพราะว่าเป็นรูทั้งสองช่องเลยครับ นะฮะเซียนป่องบอกยังแล้วกันครับนะฮะขอรอจังหวะก่อนแล้วกันนะครับในจังหวะนี้ฮะ นี่ครับเซียนหนูทองตบเรือมาครับแต่กินออกไปเนี่ยได้คลองนี้ทันทีนะฮะ ได้ครอบครองคลองนี้ทันที แล้วยกเรือหนึ่งทีครับโอ้โหนะฮะเป็นการป้องกันตัวที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับยกเรือตำแหน่งนี้ นะครับผมคือเรือไปเนี่ยไปไม่สามารถมากดดันขุนได้ครับเพราะว่ายกเรือมากันนะฮะ นะครับผมแต่ว่าเอาแน่ครับ คลองนี้นะครับผมยังไงมีพลังอำนาจต้องเอาก่อนนะฮะเนี่ยครับแล้วแปะเข้าไปเลยครับ แปะไปก่อนครับได้อะไรไม่ได้อะไรค่อยว่ากันครับนี่ฮะแล้วทำให้เซียนป่องต้องมาพะวงเบี้ยตัวนี้ครับ ยังไม่ยอมแทงขึ้นมานะฮะ น่า จะกลัวโคนแบบว่าไหลไปเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับผมก็เลยเอาเรือนะครับโยกมาผูกแทนครับในตำแหน่งนี้นั่นเองฮะ แล้วโอ้โหนะฮะเหมือนเห็นอะไรหรือเปล่าครับไม่แน่ใจครับเซียนหนูทองชักกลับครับ นะฮะนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ กลัวจะโดนดึงจังหวะหรือเปล่าฮะหรือยังไงเอ่ยเดี๋ยวต้องไปดูกันนะฮะ แล้วโยกขุนครับ ในตำแหน่งนี้ฮะเหมือนจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจุดวางขุนครับ น่าจะเอาขุนเข้ามาแทนครับแล้วนี่ครับโอ้โหเป็นไงฮะมาแล้วครับสายบูนะครับผมโอ้โหเป็นไงฮะ นะครับผมน่าจะเล็งไว้นะครับผมว่าน่าจะไม่ได้มีความสัมพันธ์กับตัวเรือลำนี้น่าจะรอแทงตรงนี้มาพักหนึ่งแล้วครับ นะครับผมในตำแหน่งนี้ฮะโอ้โหให้โคนเลยนะเนี่ยให้โคนเลยนะครับผมในตำแหน่งนี้ครับปกติเราจะเห็นเส้นเม็ดนะครับโยนเม็ดนะครับเซียนหนูทองบอกให้โคนไปเลยให้โคนอาจารย์ป่องนะครับ นะฮะ FC นะครับผมให้โคนเลยนะฮะคุณพระครับแล้วดูฮะ เซียนป่องน่าจะเห็นแต้มบางอย่างครับเลยเลือกถอนดีกว่าครับโอ้โหน่ากลัวเหลือเกินครับโคนดอกนี้ฮะเป็นไงครับแรงไหมล่ะฮะ นะฮะนี่โอ้โหนะสมชื่อจริงๆครับสำหรับเซียนหนูทองครับโยนโคนไปเฉยเลยฮะ โอ้แล้วดูครับม้าขย้ำขึ้นมาต่อเลยไม่กินเหรอนะครับเนี่ยให้กินเลยนะฮะยืนกันยาวๆครับ ไม่กินเหรอไม่กินเอาม้าขึ้นมาเสริมอีกฮะ โอ้โหแล้วเรือต้องมาครับต้องมาทำหน้าที่ครับเดี๋ยวเผื่อมีรอยมีอะไรมั่วเข้ามาต้องมารับมือกันก่อนครับ แล้วดูครับการโยกม้าลงตำแหน่งเนี้ยมีเข้าแท่นอีกครับ โอ้โหแล้วส่งเม็ดขึ้นไปได้อีกครับขยายตัวได้ค่อนข้างกลับมาขยายตัวได้ดีครับในตำแหน่งเนี้ยโยนโคนปั้งเดียวเท่านั้นครับ นะฮะต้องบอกเลยนะครับผมว่ากินเข้ามาแล้วเนี่ยมันเป็นเบี้ยคู่นะครับเบี้ยคู่นี้แล้วจะมีแท่นตรงนี้อีกฮะ เรียกได้ว่าทางเซียนป่องเนี่ยเผลอๆจะต้องโยนกลับครับจะต้องเสียโคนคืนเหมือนกันนะฮะถึงจะเคลียร์ได้นะครับ สำหรับกำแพงตัวนี้นะฮะแล้วก็มีแท่นตรงนี้อีกนะครับ เซียนป่องเลยน่า จะยังไม่เลือกกินเพราะเหตุผลนั้นนะครับผมแล้วตอนนี้ครับเข้าแท่นไหมครับโดยเซียนหนูทองครับ โอ้โหแล้วดูฮะปรับขุนนะครับโยกมาฝั่งนี้หมดเลยครับเนี่ยแล้วขึ้นเม็ดครับทยอยไปแล้วฮะ โอ้โหแล้วดูฮะแตะเรือมาครับ แล้วไปครับพอเห็นเรือหลุดตำแหน่งนะครับ แปะเหมือนเดิมครับสำหรับเซียนหนูทองครับ โอ้แล้วจำเป็นต้องเดินแล้วฮะสำหรับตัวเบี้ยตัวนี้ครับให้ม้าผูกกันนั่นเองครับ แล้วดูว่าขึ้นขุนเรียบร้อยครับโอ้โหนะฮะ จังหวะนี้เรือนี่ตัวนี้พร้อมอีกแล้วครับ โอ้โหแล้วดูฮะยันเลยครับ เห็นตำแหน่งนี้โคนยังไม่ขึ้นนะฮะ เลยยันไว้เลยนะครับได้เบี้ยสูงแล้วโคนขึ้นไม่ได้ครับแต่ช็อตนี้นะครับก็เรียกได้ว่าดึงขางเกงเซียนหนูทองไว้ได้อย่างดีเลยนะฮะ เซียนป่องก็ถือได้ว่าทำจังหวะนี้ได้ดีครับ แล้วนี่ครับโอ้โหนะฮะเหมือนจะ หยุดความแรงนะฮะของเซียนหนูทองไม่ได้จริงๆครับแล้วมาอีกลำฮะ โอ้โหแล้วดูครับต้องมาลุมเลยฮะเนี่ยครับต้องมาผูกอะไรเตรียมคือตัวนี้ต้องยืดหยุ่นครับยกปุ๊บนี่ต้องตัวนี้ต้องไม่ขาดครับนะฮะนี่คือต้องรับให้อยู่ครับสำหรับเซียนป่องฮะ เพราะว่าเหมือนจะเป็นจุดที่ต้องรับมือแล้วครับสำหรับตรงนี้ครับเพราะว่าโอ้โหดูฮะ โยนโคนมาหน้าตาเฉยแล้วค้างไว้ยาวแล้วเห็นไหมฮะให้กินยาวๆครับ เซียนป่องยังไม่กล้ากินเลยนะครับก็สุดแรงครับสำหรับแต้มนี้ฮะ แล้วดูครับต้องซ้อนเลยฮะทำท่าจะกินหรือเปล่าครับซ้อนแต้มนี้นี่ครับเจอซ้อนดึงขางเกงอีกครับ นะฮะยังกินไม่ได้ครับต้องมาเคลียร์ม้าก่อนครับไม่งั้นม้าหาย2ตัวแน่นอนครับเนี่ยแล้วต้องกลับมาผูกครับเนี่ยแล้วดูฮะ แต่ตำแหน่งสำคัญหมดครับดูครับ นี่โคนหายเมื่อไหร่ตัวนี้หายครับ นะฮะ ทุกตำแหน่งจริงๆครับโอ้กดดันครับแล้วดูครับเซียนป่องต้องขยับขุนนำทีไปหนึ่งครั้งครับ นะเพราะว่าเป็นตำแหน่งรอครับเป็นตำแหน่งเฝ้ารอบ้างนะฮะคือไม่กินไม่เล่นเกมนะฮะ คือไม่กินนี่คือตั้งป้อมรอเห็นไหมฮะเป็นการรับมือแบบเหนียวๆนั่นเองนะครับผมนะฮะก็เป็นหมากแบบว่าใจเย็นๆครับสำหรับเกมนี้ของท่านอาจารย์เซียนป่องครับ แล้วนี่ครับค่อยๆเลาะไปเรื่อยฮะริมหาดครับ กินเบี้ยไปแล้วนะครับฟรีไปอีกหนึ่งครับ โอ้โหทำให้ไม่ไหวครับแรงเหลือเกินนะฮะขออนุญาตต่อครับ เนี่ยฮะแรงเกินไปครับต้องเอาออกหนึ่งตัวหนึ่งลำครับ แล้วปลดไปหนึ่งลำครับแน่นอนว่า ก็เบาลงเยอะฮะสำหรับลำนี้ครับนะฮะแล้วก็แตะเรือมาอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเซียนหนูทองครับแล้วเซียนป่องครับขอคลองคืนครับโอ้โหแล้วคลองนี้สวยงามครับได้คลองคืนมาฮะ เดินคนหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องไปดูกันครับในตำแหน่งนี้ฮะ ยังครับ ใช้เบี้ยตัวนี้ให้เป็นประโยชน์ครับขยับเบี้ยขึ้นมาครับแล้วดูฮะโดนไล่ครับในช็อตนี้ฮะ นะครับผมโดนไล่จะไปข้างหลังเลยไหมครับเดี๋ยวต้องมาดูครับโอ้โหแล้วต่อเลยฮะ โอ้โหในตำแหน่งนี้เก๋าเกมเลยครับเซียนหนูทองกระโดดต่อเลยครับเพราะว่าคือต่อให้เป็นหมากบกครับแต่ว่าถ้ากินเข้าไปแล้วเนี่ยบิดไปหงายอีกเนี่ยโอ้โหนะครับต้องบอกเลยว่าเกมกดดันครับ จะโดนบีบเอาฮะ แน่นอนว่าเซียนป่องนะครับไม่เอาอยู่แล้วฮะเนี่ยครับแล้วกลับมาจับเบี้ยแทนครับโอ้โหแล้วตำแหน่งนี้ครับ ตำแหน่งนี้ผูกลำบากเลยนะฮะสำหรับเบี้ยแต้มนี้ครับนะครับพอ เซียนป่องนะครับผมกระชากเรือมาจับเบี้ยตรงนี้ครับลำบากขึ้นเยอะเลยครับเพราะว่าเหมือนจะผูกได้ครับ แต่เหมือนจะโดนแต้มอยู่บางแต้มนะเช่นแต้มลอยนะฮะ แต้มลอยมากินตัวนี้เขากินใส่โคนตรงนี้ครับนะฮะเป็นแท่นเป็นอะไรไปอีกครับ มันก็น่ากลัวอยู่พอสมควรครับสำหรับเกมนี้นะ นะครับผมจะทำยังไงดีครับ เซียนหนูทองก็เลยโยนเข้าไปเลยครับนะครับผมโอ้โหนะฮะแล้วความนิ่งของเซียนป่องได้เป็นผลครับ <laughs> นะฮะความนิ่งนะครับผมยังไม่กินอะไรใดๆทั้งสิ้นยังไม่เล่นเกมนะครับผมเป็นผลแล้วนะครับผมก็คือพอช็อตนี้เนี่ยเกมกำลังเคลียร์ครับเพราะว่าความอึดอัดของหมากเกมนี้ก็คือไอ้เจ้าโคนตัวนี้ฮะ นะครับผมพอโยนเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นการทอนหมากกันนะเห็นไหมฮะ ทอนปุ๊บไปหายหมดครับนี่ครับแล้วปักโคนไล่ม้าดอกนี้ ม้าเซครับม้าเซแล้วขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะ นะครับเป็นตำแหน่งที่เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งคืนนะครับของเซียนป่องนะครับเพราะว่าตัวหมากคลายฮะ พอตัวหมากคลายเสร็จทีนี้เอาเลยครับเซียนป่องก็ต้องขย้ำมากฮะ ในตำแหน่งแบบนี้ครับเนี่ย ตัวนี้กำลังเป็นจุดอ่อนครับและแน่นอนว่าเปิดโอกาสให้แทงค่อมนะแทงค่อมนี่ก็คือแทงได้แน่นอนนะครับผมแล้วก็เซียนป่องเนี่ยน่าจะพร้อมกินอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าไอเบี้ยคู่นี้แรงครับเบี้ยคู่นี้นี่พร้อมหงายครับรุนแรงมากนะฮะ ดูครับเซียนหนูทองรู้ฮะมานะครับผมก็เลยต้อง วนมาผูกก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วเบี้ยริมหายครับแล้วดูฮะ โอ้โหพลิกครับแบบนี้ นะครับผมกลายเป็นฝั่งเซียนหนูทองครับที่กดดันครับสำหรับเกมนี้ฮะในช่วงนี้นะฮะ เนี่ยเราต้องตีลุกไปก่อนเลยนะครับในช็อตนี้เดี๋ยวพันกันนะ เดี๋ยวก็โดดไปตีลุกคาดเป็นเรื่องครับ ลุกไปช็อตนี้ครับแล้วต้องเอาครับ คล่อมในตำแหน่งนี้ต้องเอาก่อนแล้วนะครับผมไม่เอาไม่ได้แล้วนะฮะแล้วดูครับเซียนป่องกินครับแต่ว่าเซียนหนูทองใช้ม้ากินครับ นะครับยังรอดไปฮะเบี้ยตัวนี้ยังทำงานไม่ได้ครับ นะฮะ แล้วดูครับกดต่อเลยครับสำหรับทางเซียนป่องครับโอ้โหเป็นไงฮะกดดันมากนะครับผมในช่วงช็อตนี้ครับ ต้องขยับขุนมาผูกไว้ก่อนครับโอ้โหแล้วดูมาพร้อมขย่ำมาอีกอะไรอีกนะครับ แหมนะฮะหลากหลายครับ แล้วนี่ฮะกดจุดอ่อนนี่ครับโอ้โหเซียนป่องก็ไม่พลาดจริงๆครับ เดินกดดันบ้างแล้วนะครับผมในส่วนของช่วง ท้ายๆกระดานนี้นะครับเพราะว่าปลดล็อกมาได้ครับเนี่ยเลยต้องถอนโคนครับโดยเซียนหนูทองฮะ แล้วลอยทิ้งมาอีกแล้วครับ นะ โอ้โหเข้าลอยมาอีกแล้วนะครับผมโอ้แต่ว่าตอนนี้มีม้าผูกอยู่นะครับก็ไม่เชิงลอยมากนะครับผมก็เรียกได้ว่า กำลังบุกนะครับผมในส่วนของทางเซียนป่องครับแต้มนี้คือพร้อมบุกแล้วฮะ โอ้แล้วกินครับโอ้แล้วดูฮะ โอ้โหแต้มหงายครับแต่ว่ายังมีสะบัดครับเนี่ยฮะยังมีพิษครับต้องบอกก่อนนะฮะก็เลยทำให้เซียนป่องครับกระโดดมาตีลุกไปก่อนครับ จับกินเบี้ยได้ครับแบบนี้ โอ้แล้วตีโอ้โหแล้วดูฮะตีลุกแบบนี้ครับ นะฮะอึดอัดแทนนะครับตีลุกแบบนี้ นะครับผมดูฮะ <laughs> มันเป็นแต้มตีลุกที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ยฮะโอ้โหแล้วลุกสวนขึ้นไปนี่ก็เสียวอยู่เหมือนกันนะ นะครับผมมันก็มีหลากหลายนะครับลุกสวนขึ้นไปเนี่ยเอาอะไรปิดนะฮะ เพราะว่าเขาจะมีซ้ำอีกครับนะฮะเดี๋ยวต้องไปดูกันครับ เอาแล้วดูครับเลือกที่จะเดินขุนเลยครับผมเนี่ยฮะ โอ้โหนะครับผมเป็นช่วงของทางเซียนป่องจริงๆครับ นะฮะเนี่ยครับเดินเกาะเรื่อยเลยครับเป็นจังหวะของเขาหมดเลยเป็น tempo เลยนะครับนี่เราทำให้หลบไปครับ ม้าหลบมาตำแหน่งนี้ก็ถือว่าสวยอยู่ครับเพราะว่าเป็นการล็อกเหมือนกันครับเห็นไหมฮะ จะสังเกตดีๆว่าขุนเนี่ยเขาอยู่ ในหมวดล็อกเหมือนกันนะ นะครับผมเซียนหนูทองก็ล็อกไว้เหมือนกันนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวล็อกอีกจุดหนึ่งก็คือจุดนี้ครับเนี่ยสามจุดนี้นะครับล็อกอีกจุดหนึ่งก็คือจุดนี้ให้ได้นะครับผมก็ อาจจะทำให้ขุนขาวเนี่ยอันตรายได้เหมือนกันครับ โอ้โหแล้วดูครับ ลอยในตำแหน่งนี้ครับ โอ้โหเรียกได้ว่าไม่เปิดจังหวะเลยครับไม่เปิดจังหวะให้เล่นเลยจริงๆนะครับผมเพราะว่าถ้ากินเข้าไปนี่ โอ้โหเซียนป่องมาน่ากลัวครับอันนี้บอกเลยนะครับผมเซียนป่องจะมาแบบน่ากลัวครับ นะครับผมเล่นยากครับสำหรับแต้มนี้นะเพราะว่าเรือก็พร้อมที่จะลุกอีกครับ มันเล่นยากไปหมดเหมือนกันนะฮะ เซียนหนูทองบอกงั้นเอาโคนนะฮะขึ้นไปผูกครับในตำแหน่งเนี้ย เดี๋ยวเอาโคนขึ้นไปผูกครับ พอโคนขึ้นไปผูกเสร็จเนี่ยครับตีลุกล่างเลยฮะ นะครับโดยเซียนป่องครับ แล้วตอนนี้ครับเหมือนจะสะบัดไม่หลุดครับเนี่ยครับเซียนป่องลุกอีกครับ แม่นะครับผมดูฮะลุกได้ครับเกาะแบบว่าตอนนี้นะครับผมคือเถียงไม่ได้ครับต้องเดินตามที่เซียนป่องก็เดินเลยนะครับผมนะเซียนหนูทองเถียงไม่ได้นะครับต้องเดินได้แค่นี้จริงๆครับ เพราะว่าเดินนอกเหนือจากนั้นนะครับแบบ หลุดก็มาอย่างนี้นี่คือแบบโอ้โหนะฮะอันตรายหมดครับ มันจะเดินลำบากเข้าไปอีกครับเพราะว่าโคนเคินนี่ ค่อนข้างที่จะไกลกับขุนแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าหลบมานี่ครับอาจจะมีแต้ม บางอย่างนะครับผมนะฮะก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับเขาจะมีกฎนะครับมีอะไรโอ้โหนะฮะหลากหลายนะครับผมก็ค่อนข้างอันตรายถ้าเดินขุนมาแต้มนี้ครับ ทำให้แบบว่าเซียนหนูทองก็คือแบบต้องเล่นตามเกมเลยฮะ นะครับผมแล้วแน่นอนว่าเป็นการเดินแบบยื้อกันไปยื้อมาแบบนี้ครับผมโอ้โหนะครับแล้วเกมนี้ครับเป็น สกอร์เสมอกันไปครับ โอ้โหเป็นไงฮะ การลุกการรับนะครับการรับมือนะครับการช่วงชิงจังหวะนะฮะเป็นไงสำหรับเกมนี้ครับถือว่าสนุกมากๆเลยนะครับผม นะฮะอันนี้เป็นเกมนี่ขนาดเกมยุคเก่าเลยนะฮะ ขุนทองคำครั้งที่4นะครับโอ้โหยังมันขนาดนี้ฮะ โอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในเกมที่2แล้วกันนะครับผมเกมถัดไปก็จะเป็นคู่เดิมครับจะเป็นเกมที่2ครับ ผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครชอบครับผมฝากนิดนึงฮะกดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนิดหนึ่งนะครับผมโอเควันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ